ทดสอบเปิดเครื่องครับ
Talkpod Radio.
ระหว่างรอบูตเครื่องครับ Talkpod Radio พื้นที่และหน่วยความจำครับ ว่าง 1.27 กิกะไบต์ อันนี้ใส่แค่ TeamSpeak 3 ไว้อย่างเดียว ปุ่มกดออก เกี่ยวกับโทรศัพท์ ด้านล่าง หมายเลขรุ่น N58A เวอร์ชันหมายเลข โอเคนะครับ ก็ อันนี้ผมต่อ Wi-Fi ไว้ TeamSpeak 3ก็ จะเข้าของกสทช.ก็จะมี repeater ที่นู่น สามารถที่จะรู้ได้ว่ามันใช้งานได้ สังเกตฟังจากเสียง Reflect Repeater นะฮะ อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดี นี่ปิดจอ TeamSpeak 3 ครับ ปิดจอกดได้คุยได้ แต่ Zello ผมไม่ถนัด Zello นะ ส่วนใหญ่ Zello ผมก็จะใช้ Android คุยครับ ใช้ Android คุย Synchronize ก็เดี๋ยวล้างเครื่องให้ถ้าตกลงนะครับ ถ้าจะปิดการทำงานมันก็ ปึ๊บ ปิดเครื่อง ตกลง เครื่องก็จะปิด ครับ ก็สภาพ ไม่มีรอยนะ ไม่มีหักอะไรเลย อย่างนี้เลยครับ อย่างนี้เลย น็อต บิด ครับ ใส่อากาศ ครับผม